คุณเราแบบที่เดิมเลยปะ
ได้ดิ
อ่ะดิจัดไป
เหมือนเหมือนแบบผีที่แบบชวนคนแบบมาตายอะมาอยู่ด้วยกันมา
มาอยู่ด้วยกันเถอะ
เอาเหรอเฮ้ยมีใครอยากเล่น จี ที เอ กับเหมยอ่ะสามารถไปเล่นด้วยกันได้นะคะที่เซิร์ฟของ พี่พลเพราะว่าเหมยจะไปเล่นเออเซิร์ฟพี่พลนะแล้วโดดหันหัวผิดด้านด้วยเป็นไงล่ะ
มาอยู่ด้วยกัน
มาอยู่ด้วยกันเถอะอุ้ยมันมีคนอยู่ข้างล่างเราอ่ะมันจะถึงก่อนเราแล้วอ่ะ
นะ
มันโดดเดี่ยวอะ
เออมันโดดเดี่ยวอ่ะ
เฮ้ยโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนเหรอโดดเดี่ยว
เออมันโดดเดี่ยว
เออ เฮ้ยอย่าไปเรียกว่ามันโดดเดี่ยวมัน
เฮ้ย มันโดดมาหมดเลยโอ้โหกี่ตี้วะเราลงบ้านไหมเราลงบ้านแล้วค่อยไปยึด
ต้องบอกว่า มันเหมยดีกว่ามันเหมยดีกว่า
เฮ้ยมันเดือดมากโหคนหรือยุงน่ะ มันเยอะเกิน
คุณบอสเหรอคุณบอสเหรอ
โอ้โหแล้วตรงนู้นตรงนู้นก็มีคนยิงกันแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรารอสวมรอยปะ
ได้ดิเราหาปืนกันดิ
เอ้ย
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำเร็วห้องน้ำ ห้องน้ำขวามีรถ
เฮ้ย
เอารถไปบี้มัน
ไปสอบไวลิสรอได้เลยได้เลยค่ะพี่พลโอ้โหสอบยากไหมอ่ะ
เฮ้ย โอ้มีคนยิงมีคนยิงมีเอ้ยไม่ใช่มีคนยิง
มีคนมีคนได้รถมีคนได้รถมันก็จะเอามาบี้ผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะไปบี้ไหมมันจะไปบี้ไหมมันจะบี้ไหมต่อยมัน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 
ใช่ใช่ใช่ มันมีปืนมันมีปืนมันมีปืน
ต่อยมัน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 
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
เอาดิ
เนียนเนียน กูอยู่กับมึงด้วยมาเด
ยี่หรอมึงเป็นใคร
อย่างดุอ่ะ
ไปเป็นเพื่อนกันตอนไหนวะ ถ้ามันพาขับมาหาตีมันทำไงอะ
อย่างเนียน
อย่างเนี้ยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ามันชนอะไรเราลงเลยนะถ้ามันชนอะไรเราลงเลยนะ
ไม่ละอย่างเนียเลย โอ๊ยมีคนยิงพี่พิม โอ๊ยรถไหม้อย่ายิง
อย่ายิงเดี๋ยวตาย
อย่ายิงอย่าตาย โอ๊ย โอ๊ยอะไรอะอะไรอะ
โดดลงแล้ว โดดลงแล้วคุณ
ยังอยู่ผมยังอยู่
ไม่เราไปก็ยังอยู่
คุณไม่ลงอ่ะ
เดี๋ยว ไม่กล้าโดด
เพื่อนจอดหน่อยเพื่อน
เพื่อนจอดดิเพื่อน
คุณเลือกคุณไม่ลงผมยิงผมก็ยิงไม่ได้เลย
เพื่อนจอด มึงก็ไม่จอดเนอะนี่ไงแบบฟาร์มบ้านนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนมันเพื่อนชนมันชน ชนมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันพาเรามาหาเพื่อนวันนี้ว่ะ
ก็บอกแล้วว่าให้ลงเพื่อน
มันพาเรามาหาเพื่อน
พี่บอสไม่มียาเลยพี่ มันมีสองคน คนยิงสองคนแบบไปตายแบบหน้ารันทดสงสารมาก
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็พาไปนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเฮ้ยเราอุตส่าห์ผูกมิตรนะเพื่อนนายนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริง
เอออุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อนน่ะ
เอออุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อนกลัวแบบขับรถคนเดียวแล้วเหงาไงเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวหลับในอ่ะ
เออ
เอออุตส่าห์เป็นห่วงอ่ะ <laughs> ฮาแต่ ตั้งแก๊งใหม่ได้ปะแบบว่าไปตั้งแก๊งได้หมดถ้าสดชื่นได้ปะ
ได้ชื่อถ้าสดหมด
เออได้ชื่อถ้าสดหมด
ได้
ต้อง
ชื่อแก๊ง
หมดถ้าสดจัด
เปลี่ยนเป็น
ชื่อแก๊ง ชื่อแก๊ง
ได้หมดถ้าจ่ายห้าร้อย
เออได้หมดถ้าจ่ายห้าร้อยได้ปะแก๊งห้าร้อยได้ปะ
เออ ได้สดถ้าผักไม่เน่าเออเอาชื่อเอาชื่อแก๊งนี้
เออ ได้ดิจัดไป อ้าวเหรออ้าวเหมือนขอโทษ
ใช่คุณแบบไม่เซียนอะ
เฮ้ยแล้วเราเราลงน้ำหรือเปล่า เราจะลงน้ำหรือเปล่า
ผมอาจจะลงใจคุณไม่ได้ลงน้ำ
ฉันเดินลงทางหาไม่เจอกับความรัก
แล้วมันมีคนลงสองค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 นมีคน
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้ยแต่ข้างโอ้
ลงสองคนมีคนลงสองคน
แต่โหแล้วเดินทางไกลมากนึกว่าขึ้นสะพานแม่น้ำโขง
คุณผมขึ้นมาพอดีเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยอย่างแบบไกลอ่ะแป๊บนึงนะคะทุกคนเฮ้ย
พี่มันมีสองคนนะพี่
เราแบบไม่มีปืนปืนอยู่ไหน หืมได้หมวกแล้วได้หมวกแล้วได้สโคปแล้วแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้ปืนเลย
ขอปืนหน่อย
ปืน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 ขอปืนเธอหน่อย
ผมจะไปผม จะไปตั้ง
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยระวัง headshot นะไอ้หนูอย่าโผล่หัวมานะ อย่าโผล่หัวมานะอย่าโผล่หัวมานะ
เดี๋ยวดิช่วยขู่เขาเหรอ
อย่าโผล่หัวมานะอย่าโผล่หัวแอบก่อนแอบแอบแอบ
โอ้เจ็บมาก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 โอ้ปังตายเลยปังตายเลย
โหหมายถึงใครเจ็บ พี่พี่บีมใช่ไหม ที่
ใช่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 
บอกว่าเจ็บว่าก็พี่บีมใช่ไหมเฮ้ยทุกคนผมไม่มีปืนเลย
ไม่มีไปเอาเดินหาปืนอยู่เนี่ย
โหดูเลือดพี่ดิ
เฮ้ย เออเหมือนแบบได้ทุกสิ่งอย่างแล้วตอนนี้ได้ปืนทุกสิ่งอย่างแล้วแป๊บนึงนะคะทุกคน
มีคนนี่
ขอเวลาสักสามนาทีแล้ว
พี่ยิงไปสองคนแล้ว
เอาพี่มีสองคนแล้วเหรอ
ดี
ใช่
เฮ้ยคุณ
โอ้ยจริงๆอุ้ยเจอตูตี
ตามกระแสเหรอ
ใช่เหมือนตามกระแส
มีใครมียาไหมพี่ไม่มียาเลย
มีมี
มีพี่มียายาคูพี่ดูดได้ปะพี่แพ้นมปะ
เออแบบ
ได้จัดมา
<laughs> พี่บีมีหลอดเปล่าเอาหลอดคุณเหมยได้นะ
อืมได้แล้วพี่ได้ยาแล้ว
โอเค
พี่บอก
พี่หาเองดีกว่า
พี่พีบอกพวกมึงแม่งไม่ได้เรื่องเลย
น่าจะปลอดภัย
พี่ผมบอก
พวกไม่มีประโยชน์เลยพวกมึงเนี่ย
กูจะไม่สบายชีวิตด้วยกับพวกมึง
เฮ้ยค้นค้น
พี่พี่พี่เจอคนได้ยังไงกัน
เออเจอที่ไหนกันโอ้ยโอ้ยเจอคนเหมือนกัน
เอาจะจะเจอกันหมดเลยเหรอ อยากเจอด้วยอ่ะ
อยากเจอเหมือนกัน
เอาแล้วเหมยไม่ไม่เอามินิยิงอะ เดี๋ยวเราเอาตูตียิง
พี่อุตส่าห์โดดเก็บเสียงยิงเนียน
เอาเหรอ <laughs> เอาเหมยล้านเหรอ
ยิงซะ ยิงซะรู้หมดเลย
คนละตัวเหรอ จานะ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 
จ้านะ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 
จานะจ้า
จ้า
โมนาก เนาะ
เหมือนพวกคุณสนุกเลยบางทีอะ
สนุกสนุกเราต้องสนุกสิ
ถ้าเขายิง เขาโอ๊ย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 เจ็บ
เดี๋ยวเขา
เขายิงเขายิงไกลเขายิงไกลกับเรานะ
แล้ว พี่บีมยก ยกอะไรวะ
นี่คือโยกแบบโยกมันอะ
ไหนไหนไหนดู
ดัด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 ดับ
พี่บิว
มันอยู่คนเดียวอ่ะมันอยู่คนเดียวคนเนี้ย
ยิงใครวะยังไม่เห็นใครเลย
ยังไม่เห็นใครเลยอะเดี๋ยวนะเอ้ยแม่งูเอ้ยกินน้ำบ่อไหน เหมือนเก็บเหมือนเก็บงูให้เหมือนเก็บงูให้ เหมือนเก็บงูให้ เหมือนเก็บงูให้ เหมือนเก็บงู เอ้ยเจ้าต้องตายเจ้าต้องนายแม่งูเอ้ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อไหน แม่งูเอ้ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำนี่นี่ทำอะไรให้ดูเหมือนทำอะไรให้ดู
เก็บเร็วเก็บของเร็วเนี่ย
ต่อยเหมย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 ต่อยอับดุลเอ้ยเอ้ยถามอะไรตอบได้เออเออไม่ได้อะไรเลย
เอ้ย ได้
ไม่ไม่ ไม่ได้อะไรเลย
นี่คุณพยายาม
ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกัน
เอ้ย
นี่คุณพยายามขนาดนี้ไม่ได้เลยเลย
เฮ้ยเหมยไม่ได้อะไรเลยเหมยไม่ได้อะไรเลยนี่นี่ไม่ได้อะไรเลยจริงๆมีใครเอาคูณหกไหม
ได้มาแล้วดิ
เอาครับ
มาเอาคูณหกเอามา เฮ้ยเรากำลังจะไปบรรจบกับ
เนี่ยยากแล้วก็มีน้อยเล่นกันเนี่ย
นี่นี่นี่ทุกคนว่ามันจะมีคนอยู่ข้างบนนั้นปะ
มีดิ
เฮ้ยมีปะ
ไอ้ยมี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 ผมเห็นผมเห็น
เฮ้ยเอ้ยมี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  เอาไม่มีปะ เราเล่น
มี
เฮ้ยมีไม่มี
สรุปว่ามีหรือไม่มี
ไม่มี
สรุปว่ามีไหม
มันไม่มีคนไม่มีคนแล้วไหนเราลองพิสูจน์ดิ
เพราะป่านนี้เขาลงกันหมดแล้ว
ลองพิสูจน์พิสูจน์
เรา เราน่าจะโดดได้แล้วนะ
เฮ้ยตรงนู้นมี airdrop โหมี
ไปฟาร์ม
airdrop สองที่เลย
ตอนนี้ตอนนี้คือผมไม่มียาผมอยากได้ยามาก
เหมยไม่มียาเหมือนกัน
ไม่เราไปหาข้างล่างเพราะว่าข้างบนนี้มันไม่มีแล้วอะเราต้องไปหา
ใช่แต่เดี๋ยวเหม
ไปครับผม
เมืองข้างล่าง
ผมโดดแล้วนะ
ยดู
นี่นี่เดี๋ยวเรา
เฮ้ยโดดเลยโดดเลย
เดี๋ยวสิ
ฟาร์มตรงนี้เอ้า
อ้าว
ว่าจะว่าจะให้ฟาร์มตรงนี้
เอา
โดดแล้วเหรอ
ตรงไหนโดดแล้วมันมีบ้านตรงนี้
เขาไปกันหมดแล้วพี่
โอเคไม่เป็นไร
มันมีบ้านตรงนี้พี่พิมพ์
ก็แต่ผมชอบฉากโดดมันมากเลยนะ
เออใช่มัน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 โดดเร็วมากมากเลยอะ
ผมแบบชอบที่สูง มันแบบสนุกดี
หมายว่ามันโดดเร็วมาก แบบ ได้ใจ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพร้อมกันดิ
มันแบบใจใด
ใจใจ
ใจใด
ใจใจปะนะป้าโมนาคาโนกุรุตุตุรุตุ แต่ตอนนี้ช่วงนี้เหมือนติด พับจี มากไม่รู้เป็นไรอยากเล่นแต่ พับจี คือถามว่าเล่นแล้วเคยได้กินไก่บ้างไหมช่วงนี้ก็
คุณในนี้มีเก้ามม
นี่ตรงนี้ก็มีเก้ามม
เฮ้ยคุณไม่ต้องการจากผม้แล้วเหรอ
เอ ยไม่ได้ไม่ต้องการแล้ว
เออดูมันไม่กล้าขาแข็ง
ไม่ต้องการแล้วหรอกฉันไม่อยากได้
ได้ได้เลย
ไม่อยากได้
ได้งั้นผมมีสิ่งหนึ่งจะให้ผมไม่ให้แล้วผมไม่ส่งให้แล้ว
เฮ้ยขอโทษมีอะไรสิ่งไหนเฮ้ยรถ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 มีรถมา
ไหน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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมันขับหนีเราแน่เลยเหมือนว่ามันขับหนีเรา
โอ้ ตัดผ่านงี้เลยมันตัดผ่านงี้เลยมันห้าวเหรอ
ทำไมมันกล้าเอ้ยผมยิงเข้าหัวมันอยู่นะเมื่อกี้
เฮ้ยมันแบบ ใช่มันมันน่าจะเจ็บหลายอยู่แล้วเหมือนว่าเจ็บหลายว่ะเจ็บหนัก
ร้าย
มันอยู่ไหนอะไปแล้ว
ไป
ขับไปไหนไม่รู้
ไปทางสองเจ็ดห้าแล้วนู่นไปไกลลิบโลกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมา จากทางไหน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 
มันไหนวะ
เหมยว่านะเหมยว่านะเหมยว่านะ
ไม่ชอบไม่ชอบเลยมันแบบ
บนเขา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 
มันแบบมันใจกล้าด้านหน้าเกินไป
อ๋อเห็นแล้วย่องย่องอยู่นั่นไง ด้านหน้าวะ
ไหนวะ ไหนลองมองไปมุมเดียวกันดิ
อ๋อเหมยว่าแล้วทำไมเหมยยิงไม่โดนมันเหมยยิงโดนรถนี่หว่า เฮ้ยโดนหัวโดนกลางหัวเลยเหมยว่าแล้วเหมยยิงโดนรถแล้วมันก็ยิงตั้งนาน
โอ้ย
เอาดิเอาดิออกมาดิ
ประเด็นไปอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ย
มันอยู่ตรงหินตรงหินสองร้อยห้า เอ้ยร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยห้าเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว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 
สักที่หนึ่ง มันต้องต้องมาฝั่งนี้แน่เลยอีกทีนึง ก็เหมือนยิงอะไรวะ ไปละ
เฉียวฉุนเลย
เออ
ฉุนเฉียวหรือเปล่า
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยครับ
สวยสวยสวย
ต้นไม้ชุดแดงสองร้อยห้า
ตายเลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่สองร้อยห้ายังอยู่
มีคนหนึ่งพี่
อยู่แถวไหนนะสองร้อยห้าหรอ
เอ่อ
สองร้อยห้าต้นไม้สองร้อยห้า
ไปที่หิน
มันเหลือตัวเดียวใช่ไหม
เขาไม่เห็นต้นไม้สองร้อยห้านะแต่คนอื่นเราไม่เห็น
ตอนนี้มัน
ไหนอะไม่เห็นอะ
มันมาตรงหินละสองร้อยสิบพี่ในมุมเรานะ
อ่ะ ช่วยช่วยดูหน่อยนะถ้ามันออกมาก็ยิงกดกดไว้ก่อน ตอนนี้ปืนพี่ไม่มีลูกเลย พี่หาลูก
กระสุนอะไรกระสุนอะไร
กระสุนสีทองครับ
กระสุนสีทองเป็นไงอะ
น้ำตาลน้ำตาล
อ๋อน้ำตาล
กระกระสุนเอเคอะ
ทำไมกระสุนมันไปช้าจังเลยวะ
มันอยู่ทิศไหนอะคุณมันอยู่ทิศไหน
สองร้อยสิบจากมุมผมอะ
อ๋ออยู่หินเหรอ อยู่หลังหินเหรอ
ตอนนี้ต้นไม้ละมั้ง
ยังไม่เห็นเจอใครเลยอะ
ต้นไม้นะเมื่อกี้ผมเห็นแสงไฟจากกระบอกปืน
ไม่เห็นเห็นเลย
ยิงไม่โดนเลยปะสไนนี่ไม่เก่งจริง
เฮ้ยรถนั่นได้แต่ใดมา มีรถชิง
ตายเลยตายเลยตายเลย
พิมพ์ได้แล้ว
ออฟเหรอ
อุ้ยสวย
โอเค
อ้อรถรถรถใครรถพี่พีหมอ
ป่าป่ามันขับรถมา
อ๋อ
มาจอดดักก้อนหินเดียวกับพี่เลย
เฮ้ยมีคนโดดร่มลงมาตรงนี้ สองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบมีคนโดดร่มมา
ใครอะ สองร้อยสามสิบ
อย่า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 ข้างหน้าเหมยข้างหน้าเหมยมีคนโดดร่มมาเหมยเห็น
แล้วทำไมเขาเพิ่งโดดล้มลงมาวะ
นี่ไงนี่ไงโหสองตัว มันอาจจะเพิ่งลงมาจากพีระมิดไงสองตัวสองตัวสองร้อยห้าสองตัว
สองร้อยห้าสองตัว ละเห็นแล้วเห็นละ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
คนอยู่ไหนอะ
ตายหนึ่ง เดี๋ยวบอกแล้วว่าตาเหมยเนี่ยมันดีมากๆ
พี่บีมีกระสุนทองยัง
ไม่เห็นแล้ว เออ
เออ
ฮะ ได้แล้วครับได้กระสุน
ผมหา ผมหามาได้ร้อยร้อยนัดอะ
โอ้โหหาได้เยอะจังอะ
มีร้อยแปดสิบแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่ต้องขิงด้วยเหรอ
มีกัน เออแค่นี้ต้องขิงด้วยอ่ะพี่
ทำไมเหมยแบบ
<laughs>
ไม่ได้ปืนดีๆเลยโอ้
พี่เป็นคนขิงแบบนั้นเลยเหรอ
โอ้โหพี่พี่บีมกระสุนพี่อย่างเยอะอะกระสุนเขียวกับกระสุนน้ำตาลโคตรเยอะ
ยอด
เฮ้ยได้ชุด นี่ใส่เลย
เฮ้ยเออว่ะผมไม่ได้ดูผมต้องแฟชั่นนี่ว่ะ
เออเหมือนแบบแฟชั่นแบบ
airdrop อยู่บนหัวเรา
ไหนเฮ้ยโหอะไรมันจะเข้าทางเราขนาดนั้นอุ้ยวิวอย่างดีอะตอนนี้วิวอย่างสวยเลย
หันหลังกลับไป
โหตอนนี้ได้กลิ่นแล้ววะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นคุณ <laughs> คุณอย่าเพิ่งได้กลิ่นเลยตอนเนี้ยเหมยว่ามันไม่ค่อยดีนะมันแบบแปลก
ได้กินอีกแล้วอ่ะ ได้กินอีกแล้วอ่ะ
ผมได้กลิ่นเนื้อ
ๆเฮ้ยได้กลิ่นเนื้อจริงเปล่าเหมยเหมยก็ว่าเหมยก็ได้กลิ่นเนื้ออยู่
แต่เราอยู่ในวงนะ ไฮ คือจะบอกที่ว่า high ground ที่เราอยู่ตอนเนี้ยแม่งอยู่ในวงนะเว้ย
เฮ้ยคุณเชื่อเหมยว่าวงมันบีบไปทาง airdrop เสมอ ไปเป็นอะไรเนี่ย เออ โอ๊ย
ไปยิงอะไร
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ชุดพรางสุดโปรดของเหมย
เฮ้ย
เฮ้ยชุดนี้สุดเท่
เฮ้ย ทุกคนมีเก็บเสียงด้วยอะ เหมยหัวเหมาะกับเหมยหัวเลย สุดพางสุดเท
จริงๆอยากได้อัก่มากเลยเล่นอักได้ปะ
ได้ดิ เฮ้ยเราก็ไปหาที่ซุ่มเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวเหมยไปนอนหมอบอยู่แถวๆหญ้า ในโพรงในโพรงหาหา
ในโพรง
เฮ้ยมีรถมามีรถ
คุณมีรถมา
รถ
มา
อ้าวแล้วไปยิงเขาทำไม
อยากสู้อ่ะพี่ เราไม่สู้เขาเหรอ
สู้สิแต่ว่าเราเสียเปรียบไงเราอยู่ลานโล่ง
อ๋อ
เอ้ยมันมีรถ อยู่ฝั่งโน้น
ตูตี
เข้าไปข้างใน
ดูดี
ในบ้าน สูสีตูตีตูตีตูตี
ตอนนี้เขาดักเราอยู่บนเขานะ
ได้พี่
รถจอดแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดักเขาคืนเราจะไปดักเขาบนเมฆ
เฮ้ยเราเราจะปีนขึ้นท้องฟ้าเลยเราแบบ โทรหาพระอินทร์ปะคุณโทรหาเทวดา
เออ
บอกว่าให้เขาแบบเอาขี่เอ้ยคุณต้องหาซุนหงอคงว่ะเราต้องออกตามหาซุนหงอคง
เฮ้ยคุณคุณเห็นคนเห็นคนเห็นคน
ไหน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 ที่ไหนที่ไหน
ร้อยห้าห้าร้อยห้าห้าวิ่งกันตะลุดตัวนั้นตะลุดตัวนั้นเลย
อะไรวะไหนร้อยห้าห้าไหน โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ริมทะเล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 
โอ้โหชุดชุดแบบอย่างเนียนเลย
เขาวิ่งกันตะลุนตุนนั้นเลย
เขาวิ่งเข้าห้องน้ำไปแล้วเหรอ
อุ๊ยเดี๋ยว ไม่เขาไม่ได้วิ่งเข้าห้องน้ำเขาวิ่งกันอยู่ริมสระ
โดนลูกชมพูโดนไปทิ้ง
เออโดนไปทีนึงเหมือนกันมันน่าจะเจ็บอยู่
ครับ
มันแอบอะ มันเอง
แล้วไอ้ข้างหลังไอ้รถข้างหลังเมื่อกี้นี่เราเราไม่ระแวงกันเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเห็นแต่หัวคุรูคุรูคุรูเลย
โอ้โหว่าแล้วเชียวอืม
อุ้ยเจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เจ็บตัวหนึ่ง
คุณมียิงมาจากร้อยมียิงมาจากร้อยหกสิบนะมียิงมาจากร้อยหกสิบ
ชมพูปวดมากชมพูปวดมาก
ใช่มันมันปวดมากมันปวดมาก
เอาเหมยเอาก็เอากำลังคลานไปหาเหมยนะ
มา ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยมันไม่กล้าขึ้นมาหรอก
โอเคโอเค
ไม่มันมันยิงมาจากทางซ้ายอีกประมาณจากบ้านอ่ะ
เหมยเหมยเหมยเองเหมยเอง
คุณมียาหรือเปล่า
มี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 
วิหูหูขาดหูขาด หูขาด
เออน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
นี่ไงบอกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมเติมถือว่าเติมหลอดแดง
โอ้ย เดี๋ยวนะมันมีตัวยิงเหมยวะ โอ้โหมันมีจากฝั่งนู้นยิงเหมยด้วย
เราโดนล้อมอีกแล้ววะอะไรวะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอแต่ตอนนี้เราอยู่นอกวงนะรู้ยัง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันต้องเข้ามาเราเราถอยเล่นได้ไม่เป็นไร
เหมย ได้ได้ได้
เราถอยเลยเราถอยเลย
เกาะเกาะเสื้อแตกหมดแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เหมือนผมว่าเราถอยมาก่อนไหม
ได้ได้
มีรถมาข้างหลังมีรถมาข้างหลังกำลังพุ่งไปหา
เฮ้ยจริงเราต้องวิ่งเข้าไปนี่หว่า
ใช่เราต้องเข้าดิ
มีรถมาข้างหลังกำลังพุ่งไปหา
ใครมันยิงมาจากที่ไกลๆวะนะโอ้นั่นนั่นนั่น
จากบ้านใช่ไหม
ริมหาดริมหาด
ชุดชมพูอีกแล้ว
เขาอยู่ริมหาดชุดชมพูมันแบบมันปวดมากอะ
โอ้โหใบไม้นี่ก็บังจังเลย
ริมหาดเหรอวะ
ห้องน้ำริมหาดหนึ่งหนึ่งหกศูนย์อะ
ใช่ใช่
อืมเห็นละ
โอ้แล้วตรงนั้นยิงกันแบบ
โห
อุตลุดทุกชั้นมาก
อย่างนี่เลย
ผมไม่มีมุมยิงเลยแต่ว่าผมเห็นเขาบ้านนั้นแล้วล่ะ
มีรถอยู่ทางขวามือคอนนะเห็นปะ
เห็นพี่
ร้อยสิบ
เห็นครับ แต่ว่ามัน
มีคนอยู่นะสองคน
เขาวิ่งไปซัดกันแล้วอะตรงนั้นอะตรงนั้นมันมีอีกตี้หนึ่งเหมือนกันอะ
เออ
ที่ยังเห็นนอนหมอบอยู่เลย เหมยมาทางนี้ก่อนได้นะแต่ทางนู้น
เออ เราหาเราหาที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเกาะอะไรหน่อยไหม
ยิง
เดี๋ยวข้างหลังแตกอะไรวะเนี่ย หลังเข้า อุ้ยสถานการณ์กึ่งเตี้ยดแล้ววะ
ตึงเครียดหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงโดนได้ยังไงเดี๋ยวหน้ามืด
โอ้โหมันเห็นออฟได้ยังไงวะเนี่ย
ทำไมเหมยเหมยนิ่งอ่ะเหมยไปไหนอะ
ไม่ร่วง
ไม่รู้ อืม ที่เหลือผมกับพี่พีมเหรอ
ใช่
แย่ละออมนี่อย่างนูบเลย
เอ้ยไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ฮัลโหลทุกคน
น่าจะ
จะบอกว่า ไอ้นี่มันดับไปอ่ะ แบต แบตหูฟังมันหมด
โห
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แป๊บนึงนะคะทุกคนแบตหูฟังมันหมดอะแตกเลย
เออเอาละครับ
ไม่น่าจะรอดว่ะดูจากสภาพแล้ว
เออเออหมายแตก
อือหือ พอละเลิก
อืม
ฮัลโหลทุกคน แบตหูฟังมันหมด <laughs> ไม่แล้วแบตหูฟังมันหมดอ่ะ แล้วนี่ก็เลย แป๊บนึงนะ